สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ชัชฎา ชวรางกูร วันนี้จะมานำเสนอกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านการเรียนการสอนหรือ KM ในหัวข้อ รูปแบบการสอนที่ประยุกต์ใช้ AI เพื่อห้องเรียนยุคใหม่ หรือ AI for Next Gen Smart โดยมีวัตถุประสงค์ 2 ข้อนะคะ คือ 1. เพื่อพัฒนาและหาประสิทธิภาพรูปแบบการสอนโดยการประยุกต์ใช้ AI เพื่อห้องเรียนยุคใหม่ และข้อ 2 เพื่อศึกษาหาความพึงพอใจของผู้เรียนจากรูปแบบการสอนโดยการประยุกต์ใช้ AI เพื่อห้องเรียนยุคใหม่ค่ะ แนวคิดนี้เกิดจากการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของเทคโนโลยีในศตวรรษที่ 21 การสอนแบบดั้งเดิมที่เน้นการบรรยายเพียงอย่างเดียวหรือ passive learning อาจจะไม่เพียงพอที่จะพัฒนาทักษะสำคัญ เช่น การคิดวิเคราะห์ การคิดสร้างสรรค์ และการใช้เทคโนโลยี ดังนั้นเราจึงออกแบบรูปแบบการสอนที่นำ AI มาช่วยเสริมสร้างการเรียนรู้เชิงรุก หรือ active learning เพื่อให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง และเตรียมพร้อมสำหรับโลกอนาคตค่ะ
โดยมีรูปแบบการสอนดังแสดงในแผนภาพนี้ค่ะ เริ่มจาก Input ได้แก่เนื้อหาและแผนการสอน
และที่สำคัญก็คือเนื้อหาที่สอดแทรกการใช้ AI Tool อย่างเหมาะสม โดยเครื่องมือที่เลือกใช้มีหลากหลายนะคะ พร้อมทั้งมีการจัดเตรียมอุปกรณ์สื่อดิจิทัลที่จำเป็น เช่น คอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต โดยผู้สอนมีบทบาทในการออกแบบกิจกรรม และผู้เรียนมีบทบาทหลักในการลงมือปฏิบัติสร้างผลงานจริง ในส่วนของ Process หรือกระบวนการเรียนการสอน เราจะเน้นถึงการเรียนการสอนแบบปกติ ผนวกกับการสอนโดยการใช้ AI Generative ควบคู่กัน โดยเราได้ออกแบบกิจกรรมเป็นลักษณะเวิร์กช็อป ตัวอย่างการเรียนการสอนจากรายวิชา Script Writing and Storytelling โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ 1. กำหนดขอบเขตและวัตถุประสงค์
จากนั้นก็เตรียมการและเลือกเครื่องมือ AI นะคะ ซึ่งได้แก่ AI ด้านการเขียนบท AI ด้านการสร้างภาพ AI สร้างเสียง และ AI สร้างภาพเคลื่อนไหวค่ะ
การจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงปฏิบัติการ เริ่มจากการตั้งโจทย์สร้างเรื่องและนำเสนอให้เด็กแบ่งกลุ่มเวิร์กช็อปกันค่ะ จากนั้นเราประยุกต์ใช้เครื่องมือในการจัดการความรู้นะคะ โดยใช้เทคนิคของ After Action Review หรือ AAR ค่ะ ได้วัดและประเมินผลงานนะคะ แล้วก็ทักษะการประยุกต์ใช้ AI รวมทั้งความพึงพอใจในกระบวนการเรียนรู้ด้วย ซึ่งนี่ก็เป็นตัวอย่างของผลงานนะคะที่เกิดจากการเวิร์กช็อปในครั้งนี้ของนักศึกษา สำหรับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นพบว่ารูปแบบการสอนที่พัฒนาขึ้นมีค่าประสิทธิภาพ E1 ทับ E2 เท่ากับ 83.12 ทับ 85.83 ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดไว้ นอกจากนี้ความพึงพอใจของผู้เรียนต่อการเรียนรู้รูปแบบนี้ยังอยู่ในระดับมากที่สุด โดยนักศึกษาได้ให้ข้อเสนอแนะว่ารู้สึกสนุกและเข้าใจง่ายและได้ทักษะใหม่ๆที่สามารถนำไปต่อยอดได้จริงในชีวิต จากผลลัพธ์ทั้งหมดที่ได้เราจึงสรุปได้ว่าการประยุกต์ใช้ AI ในการจัดการเรียนการสอนไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนรู้ แต่ยังช่วยเสริมทักษะที่จำเป็นต่ออนาคตได้อย่างแท้จริง แนวทางนี้สามารถขยายผลไปสู่รายวิชาอื่นๆ หรือหลักสูตรอื่นๆ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาในยุคดิจิทัลอย่างยั่งยืน คณะผู้จัดทำขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังการนำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในครั้งนี้ ขอขอบคุณค่ะ